สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ชาว YouTube นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเช่นเคยครับ คนอีสานบ้านเฮาบ้านเดียวกัน tv นะครับมื้อนี้นะครับ ผมได้เดินทางออกมาทุ่งนานะครับ ได้มาเบิงผักปลอดสารพิษนะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิงกันนะครับ นี่ครับคือผักหอมนะครับนี่ครับ ปลูกเองนะครับเฮ็ดเป็นนานเองเบิดนะครับนี่ครับผักปลอดสารพิษนะครับพี่น้องผักหอมโอ้มีหลายอย่างผักนะครับ อันนี้ผักผักกาดหินไม่ใช่พี่น้องนะครับปลอดสารพิษนะครับผักกาดหินนะครับ อันนั้นจะเป็นผักชีนะครับหอมผักชีนะครับตัวมันยังพอได้ขึ้นนะครับ พี่น้องนะครับอันนี้คือผักปลอดสารพิษอีสานบ้านเฮานะครับ ของแท้นะครับสิเป็นจังซี่นะครับ อันนี้ก็คือผักกาดผักกาดขาวบ่ผักกาดนะครับกำลังขึ้นกำลังแตกนะครับนี่ครับอันนั้นก็จะเป็นผักนี่ยังกับบ่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็คือผักกาดหินคือกันนะครับ พี่น้องโอ้มันก่อได้ไงพี่น้องเลยเอาไปคั่นสมผักได้เนาะพี่น้องเนาะคั่นสมผักแล้วก็ผักชีลาวนะครับอยู่น้ำกันนะครับเดี๋ยวการเป็นอีสานบ้านเฮานะครับก็ปลูกผักอยู่ผักกินกับประหยัดการใช้จ่ายลงไปอีกนะครับนี่ครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้น้ำนะครับ ใกล้น้ำใกล้สานะครับ มันทีอยู่นะพี่น้องมันต้องหย่อนออกนะครับหย่อนออกสักเล็กจักหน่อยนะครับนี่ครับเดี๋ยวคนให้เบิ้งที่มันเป็นหลุมเป็นหลุมนะครับว่าเป็นอีหยังนะครับนี่ครับ อันนี้ก็บ่แน่ใจว่ามันเป็นอีหยังน่าสิเป็นพวกอ่าบักอือหรือเปล่านะครับฟักทองบ้านเฮานี่นะครับบักอือหรือเปล่านะครับ นี่ผมก็บ่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็นฟักทองนะครับ หรือว่าเป็นบักอือนี่นะครับ เป็นหลุม เป็นหลุมนี่นะครับ พี่น้องเห็นไหมครับนี่นะครับนี่ครับเห็นไหมพี่น้องน่าจะเป็นฟักทองนะครับส่วนที่เป็นน้ำนี่นี่ที่ยังไม่ได้ปลูกอย่างนี้ก็คิดว่าสิใส่ อ่าพวกผักพวกหญ้าพวกหยังคือคือกันนี่นะครับพี่น้องว่าที่ย้อนจากตรงนั้นมาใส่ตรงนี้ นะครับที่ย้อนมาใส่ตรงนี้นะครับพี่น้องเห็นปะที่ย้อนมาใส่ตรงนี้นะครับ อ่าก็เลยยังไม่ได้ใส่อีหยังนะครับอันนี้ ผักหอมนะครับ ต้นหอมบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง โอ้ยแดดร้อนครับ นี่ครับพี่น้องครับเห็นปะ นี่นะครับการเป็นอีสานบ้านเฮานะครับก็จะได้ปลูก ผัก นะครับปลูกอยู่ปลูกกินนะครับ ก็ได้ลดค่าใช้จ่ายไปอีกหลายบาทอยู่นะพี่น้องนะครับ อันนี้ก็ ถั่วนะครับน่าจะเป็นถั่วนะพี่น้อง ถั่วหรือหยังกันยังบ่แน่ใจคือกันนะครับต้อง สอบถาม ยายนะครับ เพราะว่ายายเราเป็นผู้ปลูกลุงเออลุงลุงเราเป็นผู้ปลูกกับยาย นะครับ อืม ผมก็เลยได้มา เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับผักปลอดสารพิษ นะครับนี่ครับนะครับการเป็นอีสานบ้านเฮา นะครับสิเป็นจังซี่นะครับ อืม เพราะว่ามันใกล้หนองน้ำนะครับสาเฮาก็อยู่ทั้งทั้งหลังนี่นะครับสาก็อยู่ทั้งหลังผมนี่นะครับ ใส่อยู่เบิดปีเบิดชาตินะครับ สาน้ำนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปไม่ยาวนะครับคลิปสั้นๆนะครับพามาเบิ่งผักปลอดสารพิษอีกที่หนึ่งนะครับหรือว่าอยู่ทุ่งนานี่นะครับพี่น้อง อ่านะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้น้ำเนี้ยพี่น้อง นะครับกดกระดิ่งไว้พร้อม นะครับมันจะไม่ได้พลาดนะครับการรับชมคลิป ใหม่ๆที่ทางทีมงานเขาอัปเดตลงไป นะครับคลิปเขาจะลงซุปมือนะครับ ก็บ่รู้ว่า จะคลิปมีหยังนะครับก็สิลงซุมื้อให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับทยอยเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อจังไดครับก็จังไดก็อย่า ถิ่มอย่าปากันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนอีสานบ้านเฮาบ้านเดียวกัน tv ในเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ วันนี้ บ่ได้เฮ็ดคลิป ให้พี่น้องเบิ่งกันผู้นอกจากว่าไปรับปริญญา นะครับ มื้อนี้ เลยได้ออกมา เฮ็ดคลิป ผักปลอดสารพิษ นะครับหรือว่า ผักไร้พิษนี่แหละพี่น้อง ผักนี่บ่ได้ใส่อย่างนี้ครับพี่น้องใส่แต่ ขี้วัวขี้ควายธรรมดานะครับแล้วก็รดน้ำนะครับมันก็งามของมันสิแหละพี่น้องแล้วอีกอย่างนึงมันก็เป็นน้ำดินพร้อม นะครับดินดีบ่ดีนะครับน้ำดีบ่ดีนะครับมันก็เป็นน้ำดินพร้อมน้ำน้ำพร้อมนะครับอันนี้ใส่แต่ขี้วัวขี้ควาย นะครับ ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายก็งัวควายเฮาเองนี่แหละพี่น้องนะครับเดี๋ยวมาใส่นะครับ บ่เว้าหลายใหญ่ห้างนะครับเดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อกันนะครับดูคลิปสั้นๆนะครับคลิปนี้ คลิปผักปลอดสารพิษนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้องบ๊ายบาย